สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการ ที่จะทำให้คอมพิวเตอร์นะครับมันเร็วขึ้นนะครับถ้าใครมีอาการที่จะ บ่งบอกว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับมันหน่วงช้าหรือมันไม่เสถียรนะครับเรามีวิธีนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับให้เรานะครับไปที่ปุ่ม Start นะครับ Start ข้างล่างนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า run นะครับ เราจะเปิด Command Line เราจะเปิด Command Line มันขึ้นมานะครับกด Enter 1ครั้งนะครับให้เราเขียนตรงนี้ลงไปนะครับจะมีอยู่2ตัวเนาะก็คือเปอร์เซ็นต์ 10นะครับ เปอร์เซ็นต์ตามด้วย temp แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ครับกด enter 1ครั้ง พอเรากด enter นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้มันจะมีไฟล์พวกขยะ เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับวิธีการทำนะครับให้เรากด Ctrl A จากนั้นกด Shift Delete นะครับแล้วก็กด enter ทีนี้มันจะมีไฟล์ที่มันใช้งานอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องลบมันนะครับอันไหนที่ไฟล์มันไม่ได้ถูกเรียกใช้งานมันจะลบออกไปให้หมดเลยนะครับผมก็จะทำการคลิกตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วกด skip ข้ามไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเหลือไฟล์ที่มันเหลืออยู่นะครับที่มันไม่สามารถลบได้เพราะว่ามันถูกเรียกใช้งานอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับเราก็ กดกากบาทออกเลยก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้แล้วนะครับจากนั้นให้เรากดกากบาทนี้ทิ้งไปเลยนะครับจากนั้นก็ไปกดปุ่มจากนั้นก็ไปกดตรงปุ่ม start อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า run เหมือนเดิมครับกด enter 1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับเราจะเอาเปอร์เซ็นต์ออกเนาะเอาเปอร์เซ็นต์ออกนะครับ เอาเปอร์เซ็นต์ออก แล้วก็กด enter ครับ นี่ครับมันจะถามนะครับให้เรากด continue ไปนะครับ ไฟล์ขยะเต็ม เยอะมากนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการลบนะครับ กด Ctrl A กด Shift กด Delete ครับ กด Enter ครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คอมนะครับที่มันเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบวิธีนี้นะครับ หรือคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็นำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กของใครที่ช้าอืดนะครับ หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ